นะครับเป็นเราเกริ่นไว้ครับว่าวันนี้เป็นวันแรกของเทศกาลกินเจนะครับเราจะไปดูกันในแต่ละพื้นที่นะครับกับเทศกาลถือศีลกินเจเก้าทิวาเก้าราตรีบุญบารมีมหามงคลที่เมืองปากน้ำโพครับ นี่นะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพหน้าผาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลกินเจพร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการประธานมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพพร้อมด้วยคณะนะครับและก็ประชาชนร่วมเปิดงานเทศกาลถือศีลกินเจเก้าทิวาเก้าราตรีบุญบารมีมหามงคลของจังหวัดนครสวรรค์ครับในปีนี้จัดขึ้นเป็นเวลา เก้า วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์ชาวตลาดปากน้ำโพและก็นักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชาเจ้าพ่อเจ้าแม่และองค์เทพต่างๆเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวส่งเสริมให้คนทำความดีและเว้นความชั่วลดการฆ่าสัตว์และส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์กันด้วยนะครับ
ซึ่งในปีนี้ครับก็ได้มีการจัดบริการอาหารเจให้ประชาชนได้ทานกันฟรีนะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาตลอดทั้ง เก้า วันนะครับและความพิเศษของปีนี้ครับทางคณะผู้จัดงานมีบริการจัดส่งอาหารแบบ Delivery อิ่มบุญถึงบ้านกับ เก้า อาหารมงคลอ่าขอขอไปครับอิ่มบุญถึงบ้านกับอาหารมงคลทั้ง เก้า วัน เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมโชคลาภนะครับความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชาวปากน้ำโพ นอกจากนี้ก็ยังมีการประกอบพิธีกรรมในเทศกาลถือศีลกินเจ แล้วก็มีการอัญเชิญองค์กิ่วอ้วงฮุกโจ้และเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพออกมาแห่เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะครับ